ในภาพยนตร์จากฮอลลีวูดเรื่อง Independence Day ออกฉายในปีคศ 1996 ที่นำแสดงโดยวิล สมิธ ผลงานของผู้กำกับหนังหายนะตัวพ่ออย่างโรแลนด์ เอเมริชได้เอ่ยถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งจะว่าไปแล้วนั่นเป็นครั้งแรกที่คนทั่วโลกที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รู้จักกับสถานที่แห่งนี้ หลังจากนั้นผู้คนทั่วโลกต่างมีคำถามต่างๆ นานาว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นมันมีอยู่จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่สถานที่ที่ถูกสมมติขึ้นมาสำหรับเรื่องราวในบทภาพยนตร์เท่านั้น สำหรับใน EP ที่ 1 นี้เราจะมาถอดรหัสสถานที่แห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าถูกซ่อนเร้น หรือถูกปกปิดต่อการรับรู้ของโลกมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ สถานที่ที่เรากำลังหมายถึงอยู่นี้คือ Area 51 แล้ว Area 51 นั้นมันมีอยู่จริงหรือไม่ และตั้งอยู่ในที่ใดในอเมริกา มันเป็นสถานที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับวัตถุประสงค์อะไร และมีความลับอะไรซ่อนอยู่ในที่นั่น นี่คือรายการแนวค้นหาความจริงที่มุ่งไขปริศนาข้อเท็จจริง ค้นหาคำตอบกับสิ่งรอบตัวกับรายการถอดรหัสโลก Area 51 คือหนึ่งในสถานที่ที่ก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดหรือ conspiracy theory ต่างๆ มากมาย มากกว่าสถานที่ใด ๆ ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพยายามเชื่อมโยง Area 51 กับโครงการซึ่งเป็นความลับสุดยอด โครงการเร้นลับที่ปกปิดโดยรัฐบาลสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ UFO โครงการศึกษาชีวิตนอกโลก โครงการค้นหาและติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวเป็นต้น ใน EP นี้เราจะมาไขความลับหาคำตอบเกี่ยวกับ Area 51 กัน Area 51 คือสถานที่อะไร ตั้งอยู่ในที่ใด Area 51 เป็นสถานที่ปฏิบัติการนอกชายฝั่งของกองทัพอากาศสหรัฐ หรืออาจกล่าวได้ว่า Area 51 เป็นฐานทัพของกองทัพอากาศสหรัฐ หรือ US Air Force ที่เป็นความลับขั้นสูง รายละเอียดของการปฏิบัติการไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชน แต่กองทัพอากาศสหรัฐระบุว่าเป็นสนามฝึกซ้อมแบบเปิด และโดยทั่วไปเชื่อกันว่าสถานปฏิบัติการแห่งนี้สนับสนุนการพัฒนาและการทดสอบระบบเครื่องบินและอาวุธทดลองสมัยใหม่ Area 51 ตั้งอยู่ที่ทะเลสาบกรูม ทางตอนใต้ของรัฐเนวาดา โดยอยู่ห่างจากดาวน์ทาวน์ของเมืองลาสเวกัส ไปทางตะวันตกเฉียงเหนือราว 83 ไมล์ หรือราว 130 กิโลเมตร ใกล้กับเมืองเล็กๆ ชื่อราเชลและฮิโกะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสำหรับผู้คนที่คลั่งไคล้หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้เรื่องเร้นลับเกี่ยวกับชีวิตนอกโลก มนุษย์ต่างดาว เมืองเล็กๆ อย่างราเชล อยู่บนถนนที่ถูกเรียกว่าทางหลวงนอกโลกหรือ Extraterrestrial Highway ในความเป็นจริงนั้น Area 51 มีขนาดค่อนข้างเล็ก พื้นที่ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมขนาด6คูณ10 ไมล์ หรือ 10คูณ16 กิโลเมตร ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของเขตพื้นที่ที่เรียกว่า Groom Box ซึ่งเป็นพื้นที่ทรงสี่เหลี่ยมที่มีขนาดราว 37คูณ40 กิโลเมตร พื้นที่นี้เชื่อมต่อกับเครือข่ายถนนภายใน Nevada Test Site หรือ NTS Area 51 ชื่อนี้มีที่มาอย่างไร มีทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ นานาเกี่ยวกับ Area 51 หนึ่งในข้อสันนิษฐานที่สมเหตุสมผลโดยนักทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับที่มาของชื่อ Area 51 นั้น คือประเทศสหรัฐอเมริกาประกอบไปด้วย 50 มลรัฐ ซึ่งเท่ากับจำนวนดาวที่อยู่บนผืนธงชาติของสหรัฐอเมริกา ผู้ที่ตั้งชื่อพื้นที่ดังกล่าวอาจมองว่า Area 51 เป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ต่อประเทศ จึงได้เรียกพื้นที่ดังกล่าวว่า Area 51 เปรียบเสมือนเป็นรัฐที่ 51 ของประเทศนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงนั้น Area 51 เป็นชื่อที่ตั้งอยู่บนแผนที่ที่ถูกกำหนดโดยคณะกรรมาธิการพลังงานปรมาณู โดยเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหาร ควบคุมและบริหารงานโดยฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ในตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนีย ความเข้มงวดในการเข้าถึง Area 51 เป็นอย่างไร ถึงแม้ว่า Area 51 จะเป็นเขตพื้นที่ที่มีขนาดไม่กว้างขวางเท่าใดนัก แต่พื้นที่หวงห้ามรอบๆ หรือพื้นที่กันชนนั้น ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 90,000 เอเคอร์ หรือ 36,000 เฮกตาร์ ส่วนหนึ่งเพื่อป้องกันการสอดแนม ระบบการรักษาความปลอดภัยอันเข้มงวดที่อยู่โดยรอบบริเวณทำให้ฐานปฏิบัติการแห่งนี้กลายเป็นหัวข้อของทฤษฎีสมคบคิดอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้นักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อมโยง Area 51 กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ เช่น วัตถุบินได้ที่ไม่สามารถระบุที่มาหรือ Unidentified Flying Object หรือ UFO ทั้งๆที่ไม่เคยได้รับการเปิดเผย หรือให้ข้อมูลใดๆ จากทางรัฐบาลว่า Area 51 เป็นฐานปฏิบัติการลับ แต่การวิจัยการทดลองและการปฏิบัติการต่างๆใน Area 51 ถือเป็นข้อมูลลับสุดยอด หรือมีความละเอียดอ่อนสูง เป็นความลับสุดยอดทางวิทยาศาสตร์ ที่มีรหัสย่อว่า TS/SCI หรือ Top Secret Science Area 51 ไม่สามารถเข้าถึงได้โดยสาธารณชนหรือบุคคลทั่วไป และอยู่ภายใต้การเฝ้าระวังด้วยกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมง รวมไปถึงข้อจำกัดการบินเหนือน่านฟ้าของพื้นที่ดังกล่าวด้วย แม้ว่าภาพถ่ายดาวเทียมของพื้นที่จะถูกจำกัดการเข้าถึงจากความพยายามในการปกปิด แต่ตั้งแต่ปีคศ 2018 ฐานดังกล่าวก็ปรากฏให้เห็นอยู่บน Google Map วัตถุประสงค์ของ Area 51 คืออะไร กองทัพอากาศสหรัฐและ CIA เข้าใช้สถานที่ดังกล่าวในปีคศ 1955 เพื่อทดสอบการบินของเครื่องบิน เนื่องจากมีรันเวย์ที่มีความเหมาะสม โดยมีความยาวกว่า 2.3 ไมล์ หรือกว่า 3.6 กิโลเมตร โดยจากการเปิดเผยข้อมูลโดยรัฐบาลสหรัฐ การใช้งานที่ได้รับการยืนยันเพียงอย่างเดียวของ Area 51 คือเป็นสถานที่ทดสอบการบินของกองทัพเท่านั้น รัฐบาลสหรัฐไม่ได้ให้ข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวิจัยที่กำลังดำเนินการภายในสถานที่แห่งนี้ Area 51 เป็นเพียงสนามทดสอบและฝึกอบรมเนวาดาในพื้นที่ของกองทัพอากาศสหรัฐ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการพัฒนาและทดสอบอากาศยานและระบบอาวุธ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ ภายในสนามทดสอบและฝึกอบรมเนวาดา กองบัญชาการระยะไกลที่บริหารงานโดยฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสนามบินโฮมี่หรือกรูมเลค พื้นที่นี้ยังได้รับการตั้งชื่อว่า Paradise Ranch หรือทุ่งสวรรค์ นั้น Area 51 จึงเป็นเพียงชื่อที่คนภายนอกเรียกกันเท่านั้น ถึงแม้ว่าสิ่งปลูกสร้าง อาคาร อุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จะอยู่ภายใต้การดำเนินงานโดยฐานทัพทางอากาศที่ 99 ซึ่งขึ้นตรงอยู่กับฐานทัพอากาศเนลลิส หรือ Nellis Air Force Base อย่างไรก็ตามการปฏิบัติการใน Area 51 ถือเป็นการดำเนินการเสริมให้กับศูนย์ทดสอบกองทัพอากาศ หรือ Air Force Flight Test Center หรือชื่อย่อว่า AFFTC ที่ฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดส์ ซึ่งอยู่ในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย ปัจจุบันฐานและศูนย์ทดสอบและฝึกอบรมเนวาดานี้เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ความมั่นคงแห่งชาติเนวาดาหรือ NNSS Area 51 มีมานานแล้วหรือยัง และอเมริกาพยายามปกปิดอะไร ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ระหว่างปี คศ 1939 ถึง 1943 กองทัพอากาศสหรัฐใช้สถานที่นี้เป็นสนามยิงปืนทางอากาศ โดยเป็นที่ตั้งของการทดสอบนิวเคลียร์จำนวน 739 ครั้ง จากทั้งหมด 928 ครั้ง เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัฐเนวาดาเป็นทะเลทรายและแห้งแล้ง จึงเป็นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างเบาบาง การทดสอบดังกล่าวดำเนินการโดยกระทรวงพลังงานของสหรัฐอเมริกา หรือ NTS นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเก็บขยะนิวเคลียร์บนภูเขายักก้า ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทะเลสาบกรูมอีกด้วย ข้อสันนิษฐานที่น่าเชื่อถือกล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐใช้พื้นที่ Area 51 มาโดยตลอด เมื่อเข้าสู่ยุคสงครามเย็นตั้งแต่ปีคศ 1947 เป็นต้นมา หรือหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงเพียงแค่ 2 ปีเท่านั้น ต่อมาในปีคศ 1955 พื้นที่ดังกล่าวได้รับเลือกโดยสำนักข่าวกรองกลางหรือ CIA ให้เป็นสถานที่ทดสอบเครื่องบิน Lockheed U-2 ซึ่งเป็นเครื่องบินลาดตระเวนและสอดแนมที่มีระดับเพดานบินที่สูงมาก ผลิตโดยบริษัทการบินและอวกาศ Lockheed ปัจจุบันคือบริษัท Lockheed Martin ในปีคศ 1953 ถึง 1961 ประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไฮเซนฮาวอนุญาตให้ทำการทดสอบเครื่องบิน Lockheed U-2 ซึ่งจะดำเนินการภายใต้โครงการที่เป็นความลับขั้นสูงสุด ชื่อรหัสว่า Project Aquatone การทดสอบเริ่มขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีคศ 1955 หลังจากที่ U-2 เข้าประจำการในปีค.ศ. 1956 Area 51 ก็ถูกใช้เพื่อการทดสอบและพัฒนาเครื่องบินอื่นๆ รวมถึงเครื่องบินลาดตระเวน A-12 หรือที่รู้จักในชื่อ Oxcart ต่อมา Area 51 จึงได้ถูกใช้เป็นพื้นที่ทดสอบสำหรับเครื่องบินที่มีชื่อเสียงอื่นๆ รวมถึง Archangel-12 หรือ A-12 รุ่นอื่นๆ เครื่องบินความเร็วสูงที่มีเทคโนโลยีสุดล้ำ SR-71 Blackbird เครื่องบินขับไล่ล่องหน F-117 Nighthawk และเครื่องบินทหารรุ่นต่างๆ ต่อมาอีกมากมาย อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ค.ศ. 2013 CIA ได้อนุมัติให้เผยแพร่เอกสารที่ไม่เป็นความลับอีกต่อไป เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของโครงการ U-2 หรือ Oxcart เอกสารดังกล่าวได้รับการเผยแพร่เพื่อตอบสนองต่อคำขอตามพระราชบัญญัติเสรีภาพด้านข้อมูลข่าวสารหรือ FOIA ที่ผ่านออกมาในปีค.ศ. 2005 โดยเจฟฟรีย์ ที ริชาร์ดสัน นักประวัติศาสตร์ข่าวกรองชาวอเมริกัน จากเอกสารความมั่นคงแห่งชาติของมหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน การเปิดเผยเอกสารดังกล่าวนับเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลสหรัฐยอมรับอย่างเป็นทางการถึงการมีอยู่ของ Area 51 ซึ่งนั่นเป็นการยอมรับอย่างไกลๆว่าตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมากองทัพสหรัฐได้ดำเนินโครงการที่เป็นความลับหนึ่งในโครงการดังกล่าวคือการสร้างยานรูปทรงแปลกประหลาดหรือ UFO และภาพถ่ายมนุษย์ต่างดาวจากนอกโลกขึ้นมาสำหรับการค้นคว้าและทดลองโดยเป็นการจำลองสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อกำหนดมาตรการในการรับมือต่อสถานการณ์ดังกล่าวหากเกิดขึ้นจริงซึ่งในความเป็นจริงนั้นไม่เคยมียาน UFO ที่บินมาจากนอกโลกโดยมนุษย์ต่างดาวแต่อย่างใดซึ่งอาจเป็นเรื่องโอละพ่อตกตาคนทั้งโลกเช่นเดียวกับการไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก Area 51 มีความเชื่อมโยงกับ UFO และมนุษย์ต่างดาวได้อย่างไร ทฤษฎีสมคบคิดหรือข่าวลือต่างๆที่อ้างถึงความเชื่อมโยงของ Area 51 กับโครงการทดสอบเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวต่างๆนานานั้นมีจุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปไกลถึงปีค.ศ. 1947 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สงครามเย็นเพิ่งเริ่มต้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเมืองรอสเวลล์รัฐนิวเม็กซิโกซึ่งรู้จักกันในชื่อของเหตุการณ์รอสเวลล์หรือ Roswell Incident เมื่อเจ้าของฟาร์มปศุสัตว์ W.W. Brazel ได้ไปพบวัตถุประหลาดน่าสงสัยในบริเวณใกล้กับปศุสัตว์ของตนเองหลังจากได้แจ้งกับนายอำเภอจนเรื่องไปถึงมือของกองทัพสหรัฐ อย่างไรก็ตามความพยายามในการปกปิดการทดสอบเครื่องบินทหารที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในเวลานั้นโดยจัดอยู่ในระดับของข้อมูลที่เป็นขั้นความลับสุดยอดน่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ทัศนะของผู้คนโดยทั่วไปพยายามเชื่อมโยง Area 51 กับโครงการเร้นลับจากนอกโลกของรัฐบาล อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญเกิดขึ้นในปีค.ศ. 1989 เมื่อมีชายคนหนึ่งชื่อโรเบิร์ตหรือบ๊อบลาซาอ้างว่าเขาเคยทำงานในสถานที่ปฏิบัติการ Area 51 ซึ่งกำลังดำเนินการค้นคว้าและทดลองเกี่ยวกับเทคโนโลยีนอกโลก ลาซาบอกกับจอร์จ เนป นักข่าวโทรทัศน์ของลาสเวกัสว่าเขาเห็นภาพถ่ายการชันสูตรพลิกศพของมนุษย์ต่างดาวภายในสถานที่ดังกล่าว และรัฐบาลกำลังใช้พื้นที่ใน Area 51 เป็นหน่วยปฏิบัติการในการตรวจสอบยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวที่ถูกค้นพบ แม้ว่าคำกล่าวอ้างของลาซาจะขาดความน่าเชื่อถือ แต่คำให้การของเขากลับก่อให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดหลายทฤษฎี ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับโครงการวิจัยและสำรวจมนุษย์ต่างดาว และชีวิตนอกโลก นอกจากนี้ยังมีการรายงานอีกหลายครั้งว่ามีผู้พบเห็นยานรูปทรงประหลาด หรือวัตถุบินได้หรือ UFO รวมถึงวัตถุประหลาด และเห็นแสงไฟประหลาดในเวลาค่ำคืน ในบริเวณใกล้กับ Area 51 เบนจามิน แรดฟอร์ด นักสืบและนักเขียนชาวอเมริกันผู้ประพันธ์หนังสือมากกว่า 20 เล่ม รวมถึง Scientific Paranormal Investigation How to Solve Unexplained Mysteries หนังสือ Pocket Book และนิยายวิทยาศาสตร์แนวลึกลับ นอกจากนี้เขายังเป็นรองบรรณาธิการนิตยสาร Skeptical Inquirer และได้เขียนบทความหลายเรื่องหรือทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับ Area 51 เขากล่าวว่ายังคงมีเหตุผลที่ถูกต้องตามกฎหมายจากรัฐบาลและกองทัพในการปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการต่างๆในฐานทัพแห่งนี้ให้เป็นความลับ กองทัพใช้ Area 51 ให้เป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางทหาร คุณจะพบเห็นป้ายที่เข้มงวดและเจ้าหน้าที่ติดอาวุธกำลังลาดตระเวนบริเวณที่มีรั้วกั้นอยู่ตลอดเวลา โดยมีเซ็นเซอร์กล้องวงจรปิด ตรวจจับความเคลื่อนไหวตลอด 24 ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงนั้น Area 51 เป็นเพียงหนึ่งในฐานทัพทางทหาร ห้องปฏิบัติการระดับชาติ และศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลที่เป็นข้อมูลขั้นความลับสุดยอด แต่ไม่มีเหตุผลใดที่จะคิดไปว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ USO เกิดขึ้น แรดฟอร์ดยังกล่าวเสริมว่าคำกล่าวอ้างของลาซาเป็นเรื่องที่เหลวไหลและหาความจริงไม่ได้ รวมถึงภูมิหลังทั้งหมดของเขาอีกด้วย สิ่งที่เขาพูดแทบไม่เป็นความจริงเลย แต่คำกล่าวอ้างของเขาได้รับความสนใจของสังคมอย่างกว้างขวางในเวลานั้น ส่งผลให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดหลายทฤษฎี ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับเรื่องเร้นลับ และชีวิตนอกโลก รวมถึงสารคดีจำนวนมากมายเกี่ยวกับคำกล่าวอ้างของลาซาเกี่ยวกับการเชื่อมโยงของ Area 51 กับเรื่องเร้นลับของมนุษย์ต่างดาวและ UFO จึงทำให้ จนถึงปัจจุบัน Area 51 ยังคงเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับและชีวิตนอกโลกในภาพยนตร์และรายการทีวีต่างๆอีกมากมาย Area 51 กับโลกของภาพยนตร์ นอกเหนือจากภาพยนตร์ Independence Day แล้ว Area 51 ยังถูกอ้างถึงและเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์และซีรีส์อีกหลายเรื่อง ซีรีส์แนวไซไฟชื่อดังอย่าง The X-Files ในซีซั่นที่ 6 ปี คศ 1998 ตอนที่ 6 มีชื่อตอนว่า Dreamland ซึ่งเป็นชื่อตั้งของฐานทัพแห่งนี้ด้วย โดยในตอนดังกล่าวนักสืบมัลเดอร์และสกอลลี่ร่วมเป็นสักขีพยานในการบินของยานลึกลับที่ศูนย์แห่งนี้ ฉากนักโทษพิเศษใน Doctor Who ในซีซั่นที่ 6 ตอนวันแห่งดวงจันทร์ที่ออกฉายในปี 2011 โดย Doctor Who เดินทางข้ามเวลาถูกจับเป็นเชลยในฐานทัพดังกล่าว และ Area 51 ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Marvel Cinematic Universe ในซีซั่นที่ 7 ของ Agents of S.H.I.E.L.D. ซึ่งปรากฏตัวใน 2 ตอนของรายการและได้รับการกล่าวถึงในตอนที่ 3 ฐานดังกล่าวยังได้รับการกล่าวถึงโดย The Daily Bugle ของ J. Jonah Jameson คู่อริของ Spider-Man ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดแบบไวรัลสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ในปลายปี 2021 และนั่นคือทั้งหมดของเนื้อหาใน EP นี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ